สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านาย Jirapong Louchai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และจริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ <coughs> บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิทรามาโนธานิปรมีหิจะทิสติยาวชิวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกาวาเวสุอัตถคถันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทังสกเคกเมจารูเปคิริสิขารตันเตจันตาลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตาลุวนะหาหาเนเคหาวตุมหิเคเทภุมมาจยันตุเทวาชลธรวิสเมยขขันธปนาคาตินันตาสันติเกยัมมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโรอายัมภทันตาธรรมสวนกาโรอายัมภทันตาธรรมสวนกาโรอายัมภทันตา บทที่สี่บทสวดปุพพปาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมธัม ธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนประณามคาถาพุทธังนะเมรัตตภูตาสาริลจิตตังธัมมังนะเมรัตตภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะยวหังสัมมาสโมรติตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยะยุตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิ ตะเถวะยะถาติณฑันเทเอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภะเวนะโลเกกทาจิจะจิเลนจะปตุภูตังคัมภี ญาณวิสายังอติทูสัทถังวินยูหิ ปันทิตะชเนหิวินชะยะรูปังโลกัมหิ เกหิจิกัตถะจุปะรัพพนียังเกสันจิทุตุวิธิตังคุณากยาตยะ นาเมหิเยวะชนาตยะสุวิสุตัมปิ สมุปปสตังมะนัสสิสุทธ ปสาททานัง ปุญญธิกานะ มัสส มุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนะมุขขสรนังคตานัง ปูชาละเหสุปรมาอภิปูชเนยยังนิพพานะสัตถิกิริยายุปานิสสัต ยัตถังสัมมากิเลส มะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิ อัฏฐ กุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิ สรนังคมนียาเมวะตัสมาหิตังหิ รัตนังสนะนัง คตัมหะ รัตติงทิวังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมะจะปิสัสสัตตังสุปัสสนะจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุเยเจทะธรรมวินะยัมหิปามณภูโตโลกุตระพิสมโยนิยโตตุโพนังตัสโสปนิสสะ ยะจะยายะตยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจังคุมา โมหมะลาปัสกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปเปสิเขนังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรตังศิรสานามามิโลกัสสานะทัจจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจะวินัสเมนตุธัมโมชะ ทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมังคัง นินญานิโกธัมมะ ทะรัสสะทารีสตาวโสสันติกาโลสุจินโนธัมมังวรตังศีรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจะวินัสเมนตุสัทธัมมะเสนะสุขะตาคุโนโยโลกัสสะปะปูปะกิเล เชตาสันโตสยังสันตินิ โยชโกจะ สวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมลีสัทธิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายะจะวินัสเมนตุ บทสวดนมการอัฏฐ คาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวขาเตตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกาลปะภาเวนะ วิคัจฉันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะ วิทิมมหิ โหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกาสมัยังภควาสเกสุวิหารติกาปิวัตุมังมามะเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปจามติหิภิกขุสเตหิสเพยระวหันติหิสาสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธา วัสสากายิกานังเทวนาอิทัตโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิรุตุมังมหามเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปจามติหิภิกขุสเตหิสเประวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปกสังเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาษายามาติอัตโข ตาเทวตาสยถาปินะมะภะระวาปุริโสสมัจจิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตหิตาภควันโตปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาภาสิมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมคตาอคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาภาสิตันตละภิกขโวสมาทหังสุจิตตาอัตโนอุชุมะกาสุสารถีวาเนตานิคาเหตวะอินทิยานิรักขันติปจิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาภาสิเจตลา ขีลังเทตวาปริคังอินทขีลังโอหตะ จะมุเมชาเตจรันติสุภาวิมาลาจักขุมาตาสุตันตาสุสุนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคมิสันติอปยภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุจโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุอติมันทานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเตปะเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิอเยปิเตภิกขเวอภิสันติอนาหมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมะมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโลถาสมิ ภาริสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัญจสสุภควาเอตธรรมโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถภูมาตาสสิตาเยสิตาคิริขพาลังปะปะหิตตามสมาหิตาปูถุสีหาวาลาลินาโลมะหังสามิสัมมุโนโอทตมนาสุทธาวิสัมปนะ มะนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวาเนกปิลุตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสังนิระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจตปมะกลุสุตวะพุทธศาสนานังเตสัมปตุโลหุงญาณาอมนุสานะหัสนังอเปเกนันสมัสขุงสหสังอาถาสัตตลิงสตังเอเกสหสานาอมนุสานะธรรมทัสขุงอเปเกนันตมัตถุงทิสาสัพพามุนาอหุงตัญจสัพพังพิญญายะวะวะกิตมาจักุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสนานิระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยวังกิติยิสมิกิลาหิอนุปโสสตหสหหายวัยักขาภุมมาคปิรัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุมภิกุนังสมิติวนังชสหสายมาวตายักขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุมภิกุนังสมิติวนังสตคิลาติสหสายยักขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุมภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสระหาสายวัยักขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุมภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุม ภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชกาหิโกเวปุรัสสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยขานังปริปุสาสติกุมพิโลราชกาหิโกโสปคาสมิติงวนังปุริมันทิจะทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติคันธพานาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภาโวนธนามามาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตปสาสติกุณทันธนาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภาโวนธนามามาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจจิมันตทิสัง ราชาวิรูปโขปสาสติคันนาคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภาโวธนามามาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรอุปสาสติยขานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภาโวธนามามาพลาอินทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมัติสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูปโกปฏิเมนะวิรูปโขปกุเวโรอุตรัญสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันละมนาอทังสุวาเนกปิโรตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูมันจะ นิกาสหมายากุเวนทุเวเรนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทันโนกมะเสโถจักินุมันทุนิมันทุจัปปนาโตอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจินตเสโนจะคันธโพนะโรราชาชโนสโท อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยชาสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธปาสหราชุมิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงมนาทากูนภาษานาคาเบสลาสหจัญชกากัมภสระอาคูปยาคามหา สหายาติพิยามุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปกาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาชิทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌาปตาจิตราสุปนาอิติเตสะมานามังอภยันตถานาคาราชนามาสีสุปันนโตเขมะมะกังสุพุทโธหันหาหิวาจาหิอุปยันตานาคาสุปันนาสารนมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวรัสวัสเสเตอินทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวทัสสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหัสตันจะภริปุตตนังสเพเวโลนามกาสนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทมุปะขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงมนัง อโปจะเทวะปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมตยสสาสหเมตการุณิกากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตยตากายะ สัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวตุจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุ ทุเวยมาตทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูบุรคิตาสัญญา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบุรคิตาสานัคคตานิสุบักตวาอาคูมันทวารหกาวสุนังวโสโวเสโถโสโกปคากุริทัตโททัสเสเตยถากายาสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนาอัฏฐขุสาภูเทวาชละมขิสขะเลวะอริสกาจะโลชาจะอุมาปุภะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตยถากายาสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาทิหาปตุอสิกาอาคู อาคูมโนปุถุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยโจทิวอาทิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตยถากายาสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมา อรุณาอาคูเวหานัสสาสหอุตคัญญาหากโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนทนายอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทากายาสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุจิตายามากจกาจยาสัสสิโนสัมพิตการมเสฏฐาโชตินามาจะอัสวานิมรณติโนอาคูอัตตาคูปรณิมิตาทัสเสเตทากายาสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนะวัน วันนิโนนาวะวะเยนะอาคจุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมังขีลังโอเทตินมะระราสวาหะเขโมคตลังนาคังจันทวะอาสาติตาติตังสุพรหมะปรมโตจัปุตตาอินทิมโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปคาสมิติงวนังสหภมะโลกานังมหาพมพิติสติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปัญจกววติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตวาปาราวราริโตเจจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมรเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสามันทิยาอิถาคันทัทธามันทันทาลาเขนะพันธมันทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตะโกจินัยติตถมหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปนินาตระมหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุตาวติสังคุโทอาสยังวเสตันจะสภาพิญญายาววกิตมะจคุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสนเนระเตเทวกัญญามระ อภิกันตาเตวิชานะถาภิกโวเตจตปมะกะลุงสุตวะพุทธสสารนังวิจาระทางเคหิปังกามุงเนสังโลมัมปิอันทยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ